คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมเฮง789 Channel กับเกม Lucky Neko ครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God 789เพื่อนๆคนไหนสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะ โอ้ย งบเตรียมมาพอมีจำกัดครับไม่มากไม่น้อยครับลุยหนักๆครับวันนี้ หัวมาแบบอุ่นๆฮะ หมายเดียวรู้เรื่องไปเลยจัดหนักไปเลยฮะ ได้เป็นได้เสียเป็นเสียครับไม่ยากครับ ถ้ามีดวงเดี๋ยวบวกแน่นอนฮะไปครับจะรออะไรฮะ หมายแรกแมวมาเต็มที่สวยครับถึงจะไม่มีรายจ่ายแต่ผมว่ามันสวย น้องแมวมาอีกสวยอีกแล้วครับสวยอยู่เรื่อยฮะ อ้าวสวยอย่างเดียวเลยครับโอ้โหชักไม่ค่อยจะดีฮะสวยอย่างนี้ ไปครับแจ็คมาครับ น้องคิงน้องเอเข้าปั้นโอ้โหไม่เข้าครับ น้องคิวไม่มาครับ น้องแมวมาอีกแล้ว scatter ก็มาทีละสองทีละสองคิงมาสวยฮะ เปลี่ยนเป็นเข้าปั้นให้ผมทีสวย very good วายเข้าชุดใหญ่ไฟกระพริบสิครับอย่างนี้ โอ้น้องแมวมาเพิ่มอีกครับสวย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 ไปหมดครับ สวยๆอย่างนี้ไม่รู้จะหาได้จากที่ไหนอีกแล้วจัดไปมาอีกรู้เรื่อง แตกหนักทุกชุดครับแตกหนักทุกดอกฮะโอ้
Oh my
หัวใจผมสั่นเลย จัดมา จัดมาเอ้ากำไรหน่อยเฮ้ย จัดมา จัด โอ้โหกำไร800โอเค จบมีกำไรผมโอเคหมดครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไปดีครับอาจจัดหนักๆแล้วฮะจัดหนักๆไม้นี้ได้คือจบกันครับ ไม่ลดไม่เพิ่มแล้วครับจัดไปครับ ชุดนี้ได้คือจบครับ อยากจะลดผมไม่ลดแล้วครับอยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจฮะ ท่องนะโมสามจบแล้วลุยเลยครับ มา โมโมสังโฆ ลุย ลุยดีครับ มาหน่อยเหอะมาหน่อยเหอะ ตัวคูณมาครับ ตัวคูณมาก่อนอึ๊บเอาแล้วสิเอาแล้วสิคิงมาโอ้ยังไม่มาครับเข้าปั้นมาแล้วครับตัวคูณอยู่ไหนถามแค่นี้พอคิงเลี้ยงต่อมาครับ แล้ว ไม่มีอะไรต่อเนื่องแล้วครับมาตัวคูณมาโอเค ตัวคูณมาก่อนตรงนี้ขอตัวคูณอย่างเดียวครับตัวคูณมาสวยไม่จ่ายก็ช่างหัวมันครับตัวคูณอย่างเดียวครับเอาเน้นไปที่ตัวคูณครับรู้เรื่อง แจ็คมาก่อนไหม แจ็คไม่เข้าครับแจ็คเค หยาบแล้วมั้งเหลือสามไม้คูณเพิ่มมาครับชุดใหญ่ครับชุดใหญ่อยู่ตรงไหนครับ เอาอีกสิเอาอีกสิปึ๊บ โอ้โหโคมไฟอย่างสวยครับมาแล้วชุดหนึ่ง โอเค จะหมดแล้วเพื่อนเอาอีกนิด สู้อีกหน่อยสู้อีกหน่อย สู้อีกชุดหนึ่งสวยฮะเอสวย very good โอ้ยไหวอยู่ไกลเกินอยู่ไกลเกิน สุดยอดไม่ไหวแล้วครับหนีดีกว่าครับตีต่อเดี๋ยวไม่ไหวถ้าไม่เข้านะ พอเลยครับพอครับได้ค่าข้าวค่าน้ำค่าขนมค่าไฟค่าทุกค่าครับอย่างนี้โอเค พอแล้วครับพอแล้วฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเฮง789 Channel ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับคลิปดีๆจะมีมาเรื่อยๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย